นะอันนี้คือตัว High NA EUV นะครับ หลายคนเนี่ยอยากรู้ว่า High NA EUV คืออะไรนะครับ EUV เนี่ยเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะเราเรียก Extreme Ultraviolet เป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ใน process ที่เรียกว่า lithography lithography technology คืออะไรครับ คือเทคโนโลยีที่เราไว้ผลิตตัว semiconductor ย้ำนะ semiconductor เท่านั้นนะ ไม่ใช่ชิปนะ คือวิธีการก็คือง่ายๆครับ เราจะมีแผ่นเวเฟอร์ที่ผลิตมาจากซิลิก้าซิลิก้านะก็คือทรายนั่นเอง เราก็จะใช้แสง ยู วี นี่แหละนะสีม่วงๆเนี่ยที่เรามองไม่เห็นอัลตราไวโอเลตเนี่ยยิงเข้าไปที่ตัวแผ่นเนี่ยเพื่อกัดเซาะให้มันเป็นลวดลายต่างๆ ลวดลายในที่นี้ก็คืออะไรก็คือ circuit นั่นเองนะว่าวงจรมันวิ่งยังไง ทีนี้แสงเนี่ยถ้ายิงไปตรงๆ มันก็แบนๆนะมันก็ต้องผ่านอันนึงที่เรียกว่า mask mask ก็คือหน้ากากหน้ากากก็คือสมมตินึกภาพออกไหมเรามีแผ่นสีดำเราเอาไฟส่องแล้วเราเอาแผ่นสีดำที่เจาะรูเป็นรูปกระต่าย ไปวางไว้หน้าไฟ มันก็จะเห็นแสงก็จะทะลุไอตัวแผ่นสีดำที่มีรูปกระต่ายเนี่ยไปตกที่กำแพงนึกออกไหมเราก็จะเห็นกระต่ายอยู่บนกำแพงนะก็หลักการก็คล้ายๆกัน เราก็จะต้องเอาแมสที่มีการเจาะตัววงจรไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาแสงยิงผ่านแมสเพื่อนๆนึกภาพตามนะนี่ผมพยายามอธิบายให้มันง่ายๆแล้วนะยิงผ่านแมสแล้วก็ลงไปที่ไอตัวแผ่นซิลิก้านะมันก็จะเวเฟอร์นั่นแหละมันก็จะออกมาเป็นลวดลายตัววงจรอะไรต่างๆนะหลักการก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกวิธีการทำแต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันต้องแข่งให้ลวดลายเหล่านี้เล็กที่สุดเท่าที่เล็กได้ไงงั้นก็เลยแข่งกันเรื่องของนาโนนะใช่ไหมชิปสี่นาโนสามนาโนสองนาโนหนึ่งนาโนเท้าความนิดนึงก่อนนะก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยคนที่ผลิตได้มากที่สุดก็หนีไม่พ้น ที เอส เอ็ม ซี ใช่ไหมที่บอกว่าจะทำชิปสามนาโนแล้วนะก็สุดยอดนะอันนั้นแต่ว่าตัวเครื่องจริงๆเนี่ยตัวเครื่องที่ ที เอส เอ็ม ซี ซื้อนะฮะหรือแม้กระทั่ง Samsung ก็ซื้อจาก เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยมันไม่ได้ผลิตได้สามนาโนนะคือคุณต้องเอาไปโมเครื่องเองเพื่อจะผลิตให้มันได้เล็กขนาดนั้นนะแต่ว่าพอโมแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแบบผิดพลาดบ่อยนะ เอ็น จี ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะให้มันได้แบบจริงๆก็คือต้องได้จาก เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยทำไปให้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการปรับไอตัวค่า เอ็น เอ นะปัจจุบันเนี่ยเครื่องที่ทาง ที เอส เอ็ม ซี ซื้อไปจาก เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยค่า เอ็น เอ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม เอ็น เอ นะครับ เอ็น เอ ย่อมาจากอะไร numerical aperture นะฮะประมาณนี้นะค่อยๆไล่ไปก่อนนะทำไมเราต้องได้ High เอ็น เอ ด้วยล่ะ High เอ็น เอ มันมีความสำคัญยังไงกับโลกใบนี้ในข้างหน้านะครับต่อไปนี้เราจะได้ยินคำนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆฟังเอาไว้เลยนะ High เอ็น เอ อี ยู วี ก็ต้องบอกว่า เอ็น เอ เนี่ยมันจะในนี้คือ indicate how much light optic system can collect or focus นะครับก็ numerical aperture นะฮะถ้าใครเล่นกล้องใครถ่ายรูปนะเราจะรู้เลยว่าไอ้ aperture แปลว่าอะไรฮะ aperture คือปริมาณแสงที่แผ่นฟิล์มจะรับได้ถูกไหมแผ่นฟิล์มจะรับได้ถ้าเราอยากจะให้แสงเข้ามาเยอะเราก็ปรับได้ทั้งหมดสามแบบนะฮะแบบที่หนึ่งก็คือปรับที่ค่า aperture ก็คือรูรับแสงถ้ารูรับแสงถ้ารูกว้างแสงก็เข้ามาเยอะนะรูเล็กแสงก็เข้ามาน้อยอันที่สองคือ shutter speed ก็คือเราเปิดให้นานหน่อยแสงถึงจะรูน้อยแต่เราเปิดนานหน่อยมันก็เข้ามาเยอะได้เช่นเดียวกันการที่สามก็ปรับด้วยตัว sensitivity คือ ไอ เอส โอ ให้แผ่นฟิล์มมีความ sensitive มากขึ้นนะสมัยก่อนเราก็ซื้อฟิล์มหนึ่งร้อยฟิล์มสองร้อยฟิล์มสาม ร้อย ยุคนั้นนะนะ ถ้าฟิล์มที่ สี่ร้อยเงี้ย ฟิล์ม สี่ร้อย ฟิล์ม แปดร้อย ก็จะมีค่า sensitive ที่มากกว่าฟิล์ม หนึ่งร้อย อะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเดียวกันก็คือ aperture นั่นเองนะครับ แน่นอนแหละ เอ็น เอ คือ numerical aperture เมื่อ aperture มากขึ้นนะ มากขึ้นก็แสดงว่าเรารับแสงได้มากขึ้น อ่า ให้จำไว้แค่นี้เองนะ เพราะฉะนั้น High เอ็น เอ ดีไหม ก็ต้องตอบว่าดี เพราะว่าเราจะสามารถรับแสงได้มากขึ้น เมื่อรับแสงได้มากขึ้น เราสามารถกัดวงจรได้เล็กลงนะ คือไปได้เส้นเล็กขึ้น แล้วก็ผลิตได้เร็วขึ้นด้วยนะฮะ คือได้สองเด้งเร็วขึ้นแล้วก็สามารถกัดได้ละเอียดขึ้นมาเนี้ยนะ ก็ทำให้ เอ็น เอ ลดลง ปัจจุบันเนี่ยเครื่องที่ส่งให้ ที เอส เอ็ม ซี นะ อันนี้เป็นข้อมูลแบบล้วนๆเลยที่ไปนั่งอ่านมาให้นะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม นะ แล้วก็โลกใบนี้เนี่ยอยากจะไปให้ถึง ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าห้า เอ็น เอ คำว่า High เอ็น เอ ในที่นี้ในปี สองพันยี่สิบห้า เขาอยากจะทำให้ถึง ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดสามสาม นี่มันเล็กแค่ไหนนะ ก็จะเทียบเท่ากับประมาณ สิบสาม นาโน โอ้พี่บิ๊ก สิบสาม นาโนก็ไม่ได้เล็กนะ ถูกต้องนะ อ้าวแล้วทำไม ที เอส เอ็ม ซี เขาทำ เขาทำได้ สาม นาโนอ่ะ ก็ต้องบอกว่า ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเอาเครื่องไอ้ สิบสาม นาโนเนี่ยประมาณไอ้ เอ็น เอ ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม เนี่ยไปโม ด้วยการใช้เขาเรียกว่า multi patterning นะเขาใช้ใช้ trick อะนะเอา pattern มาวางหลายๆหลายๆแบบนะซ้อนจนเส้นมันเล็กนะ ที เอส เอ็ม ซี ฉลาดเอาเครื่อง เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยไปโมแล้วปรับวิธีของตัวเองใช้ multi patterning ออกมาเป็น สาม นาโนได้ สี่ นาโนได้ คือเหมือนเอาเครื่องเข้าไปแล้วไปปรับนู่นปรับนี่ตอนปลายทางให้มันได้ประมาณนี้นะครับ ข้อเสียของการเอาไปปรับแบบนี้นะไอ้ multi patterning เนี่ยมันมี error มันไม่ดีที่สุดแล้วมันก็จะค่อนข้างจะเพี้ยนนะฮะบางทีมันจะมี เอ็น จี เยอะ แต่ว่ามันก็คุ้มเพราะว่าเราขายแพงได้ไง ขาย Apple ไง สมมติมันผลิตมา หนึ่งร้อย ชิ้นเจ๊งไปครึ่งหนึ่งมันก็ยังโอเคนะครับ เราก็ไม่เป็นไรเจ๊งไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราก็ขาย Apple แพงๆ Apple ก็มาชาร์จพวกเราแพงๆนะครับ งั้น MacBook มันก็เลยแพงนะจริงๆต้นทุนมันก็ถ้ามันไม่เสียเยอะๆมันก็ไม่แพงขนาดนั้นหรอกประมาณนั้นนะสำหรับตัวทุกวันนี้ที่มันเป็นนะแต่ทีนี้ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยก็มีความพยายามที่จะผลิตตัว High เอ็น เอ ขึ้นมา ลองคิดภาพนะ ถ้าสมมติผลิต High เอ็น เอ สำเร็จแล้วขายไปให้ ที เอส เอ็ม ซี แล้ว ที เอส เอ็ม ซี ก็เอาไปเอาไปทำต่อนะโดยใช้ multi patterning เนี่ยเผลอๆมันจะลงไปได้ หนึ่ง นาโนอะไรเปล่าวะ <laughs> ก็ในเมื่อขนาดตัว ศูนย์จุดสามสาม เอ็น เอ เนี่ยพี่แกยังเอาทำลงไปได้ถึงประมาณ สาม นาโนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ศูนย์จุดห้าห้า เอ็น เอ เนี่ยตามสเปคเนี่ยได้ประมาณ แปด นาโนนะน้อยกว่า แปด นาโน เพราะฉะนั้นอาจจะทำลงไปได้ถึงขนาด หนึ่งจุดแปด นาโนเลยนะ เขาบอกอย่างนี้เลยนะ ถึง สอง นาโนนะ ก็อาจจะต้องลองดูแล้วกันนะฮะก็คิดว่าน่าจะออกมาได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะ ก็คือมันมีความพยายามที่จะทำ High เอ็น เอ แบบนี้มานานแล้วนะ ตั้งแต่ สิบ ปีก่อนโดยที่ ถ้าเราย้อนไปดูนะคนที่จะทำได้ก็คือ เอ เอส เอ็ม แอล ที่ฮอลแลนด์นั่นเองนะ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเป็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีการผลิตเครื่องที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าข้อเสียของ เอ เอส เอ็ม แอล คืออะไรครับ วัตถุดิบเนี่ย เอ เอส เอ็ม แอล ไม่ได้ทำเองเลยนะครับต้องอาศัย partner ทำหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของ photo mask นะไอไอหน้ากากที่บอกเนี่ยก็ต้องไปจ้าง partner ทำเอ่อ mirror glass นะพวกกระจกก็ต้องไปจ้าง partner ทำรวมไปถึง inspection tools ก็ต้องไปจ้าง partner ทำเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ เอส เอ็ม แอล มีหน้าที่ประกอบเครื่องอย่างเดียวว่างั้นเถอะ แต่ตัว core ต่างๆเนี่ยการผลิตเลนส์การผลิตกระจกไม่ได้มีเลยนะไม่ได้มีเป็นของตัวเองเลย เพราะฉะนั้น เอ เอส เอ็ม แอล เองก็มีข้อจำกัด เพราะฉะนั้นการที่ เอ เอส เอ็ม แอล จะทำอะไรใหม่ๆออกมาได้ เช่น High เอ็น เอ แบบเนี้ยเป็นต้นเนี่ย มันก็เลยจำเป็นจะต้องไปพูดคุยกับหลายฝ่ายนะผมเล่าให้ฟังก่อนเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะ มันก็ต้องไปคุยกับบริษัทที่ทำ Photo Mask นะ Mask คืออะไรเราคุยกันแล้วที่เมื่อกี้เจาะรูเป็นรูปกระต่ายหรือว่าไฟส่องผ่านไอ้ mask เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นกระต่าย ถ้า mask มันเป็นลาย circuit อะนะส่องมันก็จะลาย circuit มันก็จะลงไปที่ตัวเวเฟอร์นะก็ยิง beam ออกไปนั่นเองระหว่างการยิง beam เนี่ยมันก็ต้องมีกระจกกระจกคอยสะท้อนปึ้งปึ้งปึ้งกระจกกระจกเว้ากระจกนูน ซึ่งมันค่อนข้าง complicate รวมแสงลดแสงเพื่อให้ beam มันค่อนข้าง condense นะแล้วก็มีทั้งรูปกรวยอะไรก็ว่าไปนะนี่เป็นเทคนิคของแสงนะครับก็ยิงแสง ยู วี เนี่ยเข้าไปที่แผ่นได้แม่นยำมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนทำกระจกก็สำคัญแถวบ้านเรียกเลนส์นั่นเองนะในที่นี้เนี่ย partner ของ เอ เอส เอ็ม แอล คนสำคัญก็คือ Zeiss นั่นเองนะรู้จักเลนส์ Zeiss ใช่ไหมที่เราเล่นกล้อง Sony แล้วก็มีเลนส์ Zeiss นะ Zeiss เนี่ยแหละคือ partner สำคัญเลยที่ทำร่วมกับ เอ เอส เอ็ม แอล ผลิตเครื่องพวกนี้นะผลิตกระจกให้นะครับแล้วก็ inspection tool เนี่ยก็ไม่ได้ทำเองสิ่งที่น่าสนใจนะก็คือ เอ เอส เอ็ม แอล เขาก็เริ่มมีการไปคุยกันคุยกับ partner นะก็คือเริ่มจาก Cematec กับ IMAX เป็น partner ที่ทำ Photo Mask ทำ Photo Mask ก่อนไอ้ Photo Mask เนี่ยไอ้ตัวแผ่นแผ่นหน้ากากเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนแผ่น Photo Mask ให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะเช่น หก นิ้ว ตอนนี้แผ่นนี้ทุกวันนี้มัน หก นิ้ว ถ้าเพิ่มเป็น เจ็ด นิ้วปั๊บเนี่ยจะสามารถกัดได้เล็กลงอีกนะฮะแล้วก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้นเยอะเลยเอ่อ เอ เอส เอ็ม แอล ก็ไปคุยไอเดียกับ Cematec กับ IMAX นะในปีประมาณสัก สองพันสิบหก ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะปรากฏว่าก็โอเคนะฮะแต่ว่าทางผู้ผลิตของ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยไม่ confirm ว่าจะทำให้ ถ้าทำเป็น หก เพิ่มจาก หก นิ้วเป็น เจ็ด นิ้วเนี่ยไม่ confirm ว่าจะทำให้เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายครับ ทุกวันนี้ไอ้แผ่นแมสเนี่ยโคตรแพงอยู่แล้วนะ แล้วถ้าเกิดเพิ่มจากแค่ หก นิ้วขนาด หก นิ้วเป็น เจ็ด นิ้วเนี่ยเล็กนิดเดียวเองเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์คือแพงอยู่แล้วแล้วคุณเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะมีการคำนวณแล้วนะ ถ้าเพิ่มเป็น เจ็ด นิ้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น เก้า นิ้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น สิบสอง นิ้วเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอ เอส เอ็ม แอล ก็ดูจะไม่คือซัพพลายเออร์ของ เอ เอส เอ็ม แอล ก็คงจะเดาอะว่าเฮ้ยถ้าผมเพิ่มราคาขนาดนั้นคุณยังยังซื้อหรือเปล่าคำตอบของ เอ เอส เอ็ม แอล คือผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ใครใครจะซื้อจริงๆอ่ะก็คือ ที เอส เอ็ม ซี นะที่ไต้หวันแล้วก็ Samsung พวกเนี้ยนะครับก็มีการติดต่อไปยัง ที เอส เอ็ม ซี กับ Samsung อะไรพวกเนี้ยนะหรือ Intel นะครับก็มีการถามว่าเฮ้ยถ้าพวกเราเนี่ยอยากจะ ทำวิจัยตัวเครื่อง lithography ตัวใหม่ทำให้ เอ็น เอ มันสูงขึ้น High เอ็น เอ นะครับ โดยการเปลี่ยน mask จาก หก นิ้วเป็น เจ็ด นิ้ว หรือจะเปลี่ยนเป็น เก้า นิ้วเป็น สิบสองนิ้ว สิบสอง นิ้วเนี่ยคุณจะโอเคไหมนะครับ โดยที่พอ mask มันเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถทำชิปได้เล็กลงนะ performance ก็จะดีขึ้นนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นนะ ตามนี้เลย ปรากฏว่าสิ่งที่ทาง ที เอส เอ็ม ซี แล้วก็เหล่าพวกพ้องนะที่เขาซื้อเนี่ยเงียบนะไม่ตอบ เงียบไม่ตอบแล้วก็เชิญมาประชุมก็ไม่มาด้วยนะฮะพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็อนุมานได้ว่าคงไม่อยากจะเปลี่ยนนะคงไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินเพิ่มขนาดนั้น เพราะว่ามันน่าจะแพงมาก แล้วก็มันก็ยังไม่มีความจำเป็น เพราะว่า ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเขามีเทคนิคของเขาที่จะทำให้มันลงไปได้ต่ำอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายเยอะขนาดนี้เขาก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการเปลี่ยน mask photo mask ให้ขนาด หก นิ้วเป็น เจ็ด นิ้วเนี่ยมันก็เลยถูกพับไป งั้นปัจจุบันเครื่อง lithography เนี่ยตัวแผ่น mask ก็ยังอยู่ที่ หก นิ้วอยู่เช่นเดิม ต่อมาฮะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ยังอยากได้ High เอ็น เอ อยู่ แต่ High เอ็น เอ แบบที่ หนึ่ง คือเปลี่ยน mask ไม่ผ่านละ ลูกค้าปลายทางไม่ยอมจ่าย มันก็เลยมาสู่แบบที่สองครับ คือการออกแบบ งั้นเราก็ต้องออกแบบแสงให้มันค่อนข้างที่จะ dense ได้มากกว่านี้นะ ลดการสะท้อน ลดการหักเหให้มันได้ คือพอแสงสะท้อนเนี่ย นึกออกไหมว่าแสงวิ่งไปหากระจกเนี่ย มันสะท้อนกลับมา มันไม่ได้สะท้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะมีบางส่วนเนี่ยซึมเข้าไปในกระจกนะ มันจะเขาเรียกหักเหเข้าไป แล้วมันก็จะเด้งออกมาได้ไม่ถึงร้อย แล้วพอมันเด้งมาไม่ถึงร้อยเนี่ย มันก็โดนแสงที่เรายิงสวนเข้าไปเนี่ยไปหักล้างกันอีก ถือว่ายิงเข้ายิงออกพอสวนกันเนี่ยมันหายไปบางส่วน เพราะฉะนั้นมันมาเนี่ยมันก็จะหายน้อยไปอีกนะ ทำยังไงให้มันออกมามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อันนี้คือโจทย์ต่อมานะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของ ที เอส เอ็ม ซี ที่พยายามจะแก้ตรงจุดนี้ เฮ้ย วันนี้เล่าลึกไปเปล่า ขอประทานอภัยนะ ถ้าเล่าลึกไปนะ แต่อยากให้เข้าใจเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเขาก็เลยไปทำกระจกชนิดใหม่ขึ้นมา ที่ขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะ ตกประมาณสักเมตรกว่าๆนะ หนึ่งจุดสอง เมตรนะ หนักประมาณ สามร้อย กิโล โคตรโหดเลยนะ แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะครับ ก็เนี่ยเล่าคร่าวๆแล้วกันนะ ทำสำเร็จด้วย สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ไอ้เครื่องใหญ่ๆเนี่ยก็คือไอ้กระจกขนาดนั้นแหละนะครับ หนัก สามร้อย กิโลนะ อยู่ข้างในแล้วก็ชิ่งอยู่ข้างใน เพราะมันกระจกมันต้องขนาดใหญ่ ยิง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 ก็นี่เครื่อง lithography ก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ เวลาส่ง <laughs> ก็จะส่งเครื่องแบบนี้เลย โคตรโหดเลยนะฮะ เพื่อจะผลิตไอ้เซมิคอนดักเตอร์เล็กๆอ่ะ คิดดูเดี๋ยวจานกระจกใหญ่ๆ เพื่อจะลงไปในจุดเล็กๆนะ ก็ก็ต้องใช้แบบนั้นแทนนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความร่วมมือระหว่างไซต์นะครับกับ เอส เอ็ม แอล ก็เซ็นสัญญาร่วมกัน ใช้งบประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน อืม ประมาณนั้นในปีประมาณ สองพันสิบหก นะ เซ็นสัญญาร่วมกันเรียบร้อย การเพิ่มขนาดกระจกใหญ่ขนาดนี้นะครับ จะทำให้ เอ็น เอ สูงขึ้นอย่างชัดเจน จากของเดิมเนี่ยใช้กระจกแค่ประมาณ เอ่อ หกสิบห้า เซนเองนะ ตอนนี้กลายเป็นเมตรยี่สิบนะ ก็เท่าตัว ตอน ตอนก่อนหน้านี้กระจกหนักแค่ สี่สิบ กิโล ตอนนี้หนัก สามร้อยหกสิบ กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจกที่หนักขนาดนั้น สามร้อย กิโลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีแขนกลในการจับ มีหุ่นยนต์ มี robot มันก็เลยต้องไปดีไซน์ robot อะไรกันยืดยาวเลยนะ งั้น lithography ในอนาคตมันจะ ยิ่งใหญ่วุ่นวายมากพอสมควรนะ เพื่อให้ได้เล็กลงไปที่ หนึ่ง นาโน หนึ่งจุดแปด นาโน สอง นาโน อะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข้อมูลนะ กลัวว่าไม่รู้ชอบเปล่า ก็มาเล่าต่อกันฟังให้กันสำหรับ เอ เอส เอ็ม แอล เอ ประมาณนี้ Mask ไม่ใช้แล้ว แก้ที่กระจกแทน แก้ที่ตัว reflector แทนนะ แล้ว reflector ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อผลิตชิปให้ได้เล็กลง อืม ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะครับ